เฮ้ยพวกมึงขอความช่วยเหลือหน่อยเดกูอยากไปเที่ยวอ่ะแนะนำสถานที่เจ๋งๆหน่อยดิ
เอาไอ้นี่ปะล่ะซานฟาน
ซานฟรานซิสโก
ซานฟานลินเวิร์น
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรองั้นไปไอ้ฟรานซ์ไหม
ได้
ฝรั่งเศสเหรอ
เปล่าฟรานโทน
แนทมีที่แนะนำไหม
ไปอเมริกาป่ะพี่
เมกาบางนาใช่ไหมมุกเก่าชิบหาย
ไงเหงาเลย
โอ้แอร์ดังเลยว่ะรู้สึกเคว้งคว้างไหม
เอาดีๆมีที่แนะนำปะวะ
เอาดีๆใช่ไหมไอ้ปลั๊กปะ
กรุงปรากเหรอ
เออปลั๊กช่อง
หรือไม่ชอบไปปักน้ำโพก็ได้
มีที่ไหนแนะนำอีกไหม
อืมเอาโรมไหม
กรุงโรมประเทศอิตาลี
No ซีลมซีลมซอยที่
ของกูบ้างไปเที่ยวเยอรมันป่ะ
เยอรมันตะวันแดงพระรามสามก็มีรามอินทราก็ได้ ตลก
อีกทีนึงนี่แฮตทริกแล้วนะลองดูลอง push อีกนิดนึงนะจะได้เป็นเกียรติประวัติกับตัวเองเอางี้เดี๋ยวไปพร้อมกูเลยเดือนหน้ากูจะไปกรีซ
กรีซซานตอรินีเหรอ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางกันทำไมอยู่ในกทมกัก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 
กูว่าละไม่เคยได้สาระจากพวกมึงเลย
เอาจริงๆได้ป่ะซีเรียสเลยที่ไปแล้วประทับใจสุดไอซ์แลนด์
ไปดูแสงเหนือเหรอ
เปล่าไปช้อปปิ้งแฟชั่นไอแลนด์
โอ้ย ไม่ได้เรื่องสักคนเลยอ่ะที่ตั้งใจมาปรึกษานะ
อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะไปเที่ยวไหนดิเอางบมาตั้งก่อนว่ามึงแบบมีตังค์เท่าไหร่แล้วมีเท่าไหร่อะเราอะ
หมื่นเดียวขอทั้งเที่ยวบินพร้อมโรงแรมนะ
หมื่นหนึ่ง ไปมาลดีฟวังหินป่ะพี่
แนทครับเวลาแนทเล่นอันนี้เนี่ยแนทต้องถามไปว่าพี่ครับไปมาลดีฟไหมครับแล้วทางนู้นจะถามกลับมาว่าอ๋อมาลดีฟที่เป็นหมู่เกาะเหรอทางเราตอบกลับไปว่ามาลดีฟวังหินครับแล้วมึงแห่ทีนึงนะแล้วก็มาลดีฟเนี่ยมันอยู่เหม่งจ๋ายนะไม่ใช่วังหินนะครับ อ่า
เอาจริงเลยป่ะหมื่นหนึ่งอะไปบาหลีได้สวยด้วย
ไปได้จริงๆเหรอ
ไปได้จริงๆหมื่นหนึ่งเช็คมาแล้วที่ Expedia
เฮ้ยพวกมึงนี่ใช้ได้ว่ะแต่ตอนนี้มีโจทย์อะอยากไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คสวยๆต่างประเทศไว้อวดคนใน Facebook
อ๋อแบบไปหอเอนเมืองพิซซ่าแล้วไปทำท่าแบกตึกใช่ไหมหรือว่าไปจับปลายหอไอเฟลอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ถ้ามีหมื่นเดียวเหรอ นี่เลยตอบโจทย์เว้ยสิงคโปร์มึงไปสระผมตรงเมอร์ไลออนเว้ยเมอร์ไลออนพ่นน้ำมาแล้วมึงไปสระผมได้ท่านี้กลับมาอวดใน Facebook เว้ย
ซื้อว่ะไอเดียเนี้ยแล้วมีตัวเลือกป่ะแบบเผื่อเป็นที่เที่ยวที่แบบเป็น local แล้วแบบ street food มีธรรมชาติด้วยผสมผสานอะ
นี่ไงกูรู้แล้วอันนี้เลย
อะไรอ่ะ
ฮานอย
หูเด็ดเฉียบ
คม
เฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวขอยืมคอมสักตัวดิขอจองเลยนะ
อ่า
เอ้าแล้วจะจองไงอะ
โอ้โหมันจะไปยากอะไรก็ add ไลน์ของ Expedia ไว้ดิเนี่ยสามารถถามตอบเขาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะเพราะเขามีไลน์บอท
ถ้าถามไปตอนตีสาม
ก็ตอบตีสาม
ถ้าถามไปตอนตีสี่
ก็ตอบตีสี่
ถ้าถามไปตอนตีห้าล่ะ
นอนไหม
Expedia Line Official Account มีโปรดีๆ ส่งตรงถึงมือคุณก่อนใคร มีปลายทางทั่วโลก ครบทั้งเที่ยวบินและโรงแรม แถมยังจองง่าย เพราะมีบอทคอยตอบเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง